ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีสานแหนะครับ วันนี้ นี่คืออุปกรณ์เรานะครับ นี่สาย PE นะครับ ที่ผมสั่งมา ม้วนละ120 บาท ผมสั่งมา10 ม้วนนะครับ เนี่ย ผมจะลองสานแหกับสาย PE ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็มาลอง ติดตามมาดูนะครับ วิธีทำจอมแหก็ ย้อนไปดูคลิปที่ผม ลงไปแล้วนะครับ ที่ทำจอมมัน อันนี้แหนี้จะเป็น 17 เสานะครับ ตัวเนี้ยเป็น 17 เสา นี่นะครับ อันนี้เราจะต้องใส่ แขทุกเสาเลยนะครับ ตอนแรกอันแรกนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเราก็สอดเข้าไปก่อนนะครับ สอดไปเฉยๆนะครับ แล้วเราก็มัด ก้นหอยรอบหนึ่ง เราวางเขแล้วก็วางทั้ง17 เสานะครับ สอดอ้อมนะครับ แล้วก็มาสอดตรงกลาง เส้นที่เราสอดไว้แล้ว กล้องอาจไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า กล้องมันไม่ซูม นี่นะครับ นี้เราจะต้องใส่แขนะครับ เห17 เสาเราก็ต้องใส่ทั้ง17นะครับเห16เราก็ต้องใส่16นะครับ เหนี่7 เซนนะครับทำ7 เซน นี่ครับ โอ้ย เกือบลืมแขแล้วพี่น้องเออ <laughs> เดี๋ยวลองสอดไปที่เก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนได้มองเห็นชัดๆ ต้องดึงให้ตึงนะครับ อันนี้เรา ก้นหอยสองรอบนะครับ นี่นะครับ เราต้องใส่แขก่อน แล้วเกี่ยวก้อยนะครับ เกี่ยวนี่ไว้นะครับ ม้วน ที่มันจากข้างหลังนะครับม้วน แล้วก็มาช้อนเอา ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ต้องไปติดอีกสายหนึ่ง ช้อนแล้วม้วน เตะเข้ามาแล้วก็เอา สอดเข้าไปนี่แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ดึงให้มันตึงนะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยแล้วก็ดึงปุ๊บ เราก็เอาแถอีกเอาแขอีกนะครับ สอดไปเส้นเดิมนะครับเนี่ย อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็ค้นหอยสองรอบนะครับโอเค ลม งอแล้วก็สอดตรงกลาง ที่สำคัญต้องจับไว้ให้แน่นนะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มใหม่ โอ้ไม่ได้แล้วไปติดอีกเส้นหนึ่ง เส้น เราต้องใช้ชุน2อันนะครับ ใช้อันเดียวก็ได้นะครับเวลานั้นเราก็ สลับเอานะครับ แล้วก็เอาเคอีก ก็ต้องเอาเคทุกอันนะครับ12 17 เสา 17 เสาแล้วก็ต้องใส่เคทั้ง17 เสา นี่เราก็ ก้นหอยอีก2 รอบนะครับ เชือกสั้นเกินไปนะ เชือกไปเข้าเลยนะ มองอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับตอนแรก เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องใส่เคสทุกอันนะครับ17 เสาก็ใส่17 เคนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมทำได้รอบแล้วนะครับ ครับนี่ก็รอบแล้วนะครับ เราต้องเช็คดูก่อนนะครับถ้าเราลืมเราต้องแก้ก่อนนะครับ เนี่ย ถ้าเราลืมนะครับ ลืมใส่เพราะว่าบางทีเรารีบเกินไปเราก็ลืมมีลืมเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็มาดูการต่อนะครับ เราจะต่อเชือกลงมานะครับ ถามเข้าไปนะครับ ตั้งให้ดี ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ มันอาจจะผิดกันนิดหน่อยๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ มองไม่เห็นมั้ง ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันว่าบังกล้อง <laughs> เดี๋ยว ตอนแรกๆเราอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ พอเราใส่ได้สัก 4-5 รอบมันก็ คล่องแล้วนะครับ แล้วก็ มัดธรรมดานี่แหละครับ อ้อมสอดเข้าไปอย่างนี้นะ เราวัดแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาอีกด้านหนึ่งนะครับ มัดอีกด้านหนึ่ง นี่เชือกมันยาวเกินไป ถ้าใครดูก็สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ หรือว่าแนะนำก็ได้นะครับ ว่าผมก็ไม่ค่อย ชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ผมทำเผื่อใช้เอง แต่ผมเห็นในสาย PE มันสวยดีผมก็เลย ซื้อมาสานดู ก็ใครสนใจก็เรียนรู้ได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้ แลกเปลี่ยนความรู้ได้นะครับ นี่นะครับ ตอนแรกเรามัดเส้นนี้นะครับ มัดชุนนี้ คราวนี้ เอาชุนนี้ ชุนที่สองนะครับ ชุนที่สองบากก้นหอยนะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาสอดตรงกลางนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะเนี่ย มันก็จะต่อลงมานะครับ ที่สำคัญนะเวลาเราต่อนะครับ ตอนที่เราสานลงไปแล้วอ่ะเราจะต่อฮะตรงที่เราใส่แขนะครับ เราต้องถักนี้ออกนะครับ เพราะว่าปมตัวนี้มันจะใหญ่เกินไปนะครับ แล้วเราก็ต้องสานกลับไปทางนี้คืนนะครับ ตอนแรกเราสานมาทางนี้นะครับ ตอนแรก เราสานมาทางนี้ คราวนี้เราก็ต้องสานกลับไปคืนนะครับ เดี๋ยวแหเรามันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเราสานแหข้างเดียวนะมันจะม้วนอยู่อย่างนี้นะ เวลาเราหว่านไป เขาถึงใช้ศูนย์2อันนะครับ แต่บางคนเขาก็ใช้อันเดียวก็ได้แต่เราก็ต้องสานกลับไปกลับมานะครับ แต่อันดับแรกเราต้อง หนีออกก่อนนะครับสานนี้ออกไปก่อน สานไปทางไหนก็ได้ครับตอนแรก เอาให้มันหนีออกไปจาก แขนะครับเนี่ยไม่ให้มันตรง จับพันไว้ก่อน มันอาจจะกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องมันไม่ซูม มันมีอะไรบัง เดี๋ยว เอาลอกมาบังให้มันซูมไหม อย่างนี้ดีหน่อย <laughs> นี่นะครับ อันดับแรกเราก็ พันตัวนี้ก่อน พันให้มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็ดันมันขึ้นไปให้มันติดตัวนี้นะครับนี่ เอามันติดเลย นี่นะครับ อันนี้เปลี่ยนชุนใหม่แล้ว เราสานเกี่ยวก้อยนะครับ อย่างนี้ สอดตรงเขมันนะครับนี่ นี่นะครับ ดึงให้มันติดกันสองอันเลยนะครับนี่ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยครับ เนี่ยครับ แหมันบิดมันเบี้ยวเชือกมันนั่น นี่นะครับ เนี่ย กันให้มันม้วนจับไว้เลยครับนี่ เกี่ยวก้อยครับม้วน เข้ามาสอดตัวนี้ครับ นี่นะครับ อาจจะดูงงนะครับ แต่เราต้องสานมาเป็นแถวนะครับ ตรงไหนแถก็ใส่แถไปเข้าไป นี่ฮะ นี่โอเคมันนะครับ เนี่ย พอเราสานออกมาแล้ว เอาให้ไป เราก็เอาออก อันนี้เราจะสานกลับไปทางด้านนี้นะครับ เราสานนี้ให้มันรอยต่อตรงเนี้ยเราไม่ให้มันตรงนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะตรงได้นะครับเพราะว่ามัน นี่ครับ นี่ที่ระวางเขนะครับนี่ นี่เราก็จะสานย้อนกลับไปทางนี้ ถ้าใครไม่สานซ้ายไม่เป็นนะครับก็กลับด้านอย่างนี้นะครับ สานมาทางนี้ ถ้าใครสานซ้ายเป็นก็สานมาทางนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะ สานซ้ายกลับมาเลยนะครับ อันนี้มันม้วนนะนี่มันวิ่งมันอยู่ไม่นั่น ก็เลย นั้นยากนิดนึงครับ มัดเชือกนี่ยาวเกินไปพี่น้อง มันถึงวิ่ง เนี่ยมันวิ่งมาอย่างนี้เนี่ยมันม้วนเนี่ยอย่างนี้ทำให้เรายุ่งยากมันจะผิดเส้นได้นะครับเนี่ยผิด ตอนที่เราไปเกี่ยวอย่างนี้มันจะผิด เดี๋ยวผมจะหาที่มัดใหม่ก่อนครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เราสาน ออกไปทางนี้ อันนี้เราจะสานออกมาทางนี้นะครับ นี่ผมไม่ต้องกลับด้านนะครับผมจะสานซ้ายไปเลยนะครับ ถ้าคนไหนไม่เป็นก็กลับด้านก็ได้นะครับ กลับแบบนี้นะครับ อันนี้จะสานกลับมาเลย นะครับ สานเหส่วนมากเขาไม่สานตรงที่ลมนะครับ <laughs> พอลมมันมามัน สานยาก นะครับตรงแถมันนะครับ เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะทำไมมันถึง บิดเบี้ยวไปมา เนี่ยมันบิดอย่างเงี้ยมันสานยากนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมดูก็งงไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาสานมันต้อง นี่ครับสานซ้ายนะครับ ม้วนเข้ามานะครับ นี่ครับเนี่ย แล้วปล่อยอันในมาแล้วก็ ดึงมาอย่างนี้นะครับลงไม่ได้แล้ว มันบังอ่ะมันบังมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวรอให้มันยาวกว่านี้มันจะได้ไม่ดิ้น เดี๋ยวมาดูตอนที่สานซ้ายตอนที่มันยาวกว่านี้นิดนึง ครับนี่อันนี้มาดูสานซ้ายนะครับ นิ้วก้อยจับไว้นี้นะครับ กับสานไปซ้ายนะครับ นิ้วนี่ เหนียวพันไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย วึบไปอย่างนี้นะครับ เราก็เกี่ยวเอา ที่อยู่ทางนี้นะครับ อันนี้แขมันนะครับ เอาออกแล้วก็ซ้อนกลับมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวก้อยเราก็เกี่ยวไว้นะครับนี่ เรากดไว้กดตัวนี้ไว้นี่ ก็ปล่อยนิ้วก้อยแล้วก็ดึง ตอนนี้แหมัน สั้นอยู่มันก็อาจจะยากนิดหนึ่งพอตอนแหมันยาวมันก็ จะง่ายขึ้น ถ้าคนไหน อยากจะ สอบถามอยากจะ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ นี่ เพราะว่า มันทำไปด้วยถ่ายเองด้วยมันจะยากนะครับเพราะว่า กล้องมันจะอยู่ข้างหน้าแล้วมันจะ นั่น นี่เราก็หมุนให้มันแน่นนะครับ ให้ปมเรามันแน่นเลย ครับอันนี้มันก็จะรอบแล้วนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมก็ กล้องมันบังนะครับ มันก็เลย ยากถ้า ใครสงสัยอะไรก็ ถามได้นะครับ เพราะว่าคลิปมันทำยาวก็ไม่ได้ ว่า คือจังสันไปจับขวาตรงนั้น ดีที่ถูกว่าตอนแรกๆมันจะ หยิกเข้าหากันนะครับ ต้องระวังนะครับเพราะว่า เนี่ยมันจะหยิกมันงออย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะ ผิดลายของมัน ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ พอเราเอาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้แขที่เราใส่นะครับเนี่ย นี่ครับเหที่เราใส่ เดี๋ยวผมก็จะสานจนเสร็จนะครับ แต่ผมก็จะลง เป็น EP 1นะครับ อันนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น EP 2นะครับ ถ้า นั่นก็กดติดตาม ฝากติดตามด้วยครับ กดแชร์กดไลค์ครับ อันนี้เป็นสาย PE นะครับนี่ ที่ สั่งซื้อมา นี่ก็เป็นแหแล้วครับ นี่ฮะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยครับ กดแชร์กดไลค์ครับ ไอเทคนิคที่ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูทุกครั้ง และถ้ามี ท่านผู้ชมท่านใดที่สอบถามมาผมก็จะตอบนะครับ ผมก็จะทำให้ดูเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคำนี้นะครับ สวัสดีครับ